สำหรับงานนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะคะ แล้วก็เราได้เป็นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งอยู่นะคะ ในสำหรับส่วนไทยในประเทศไทย แล้วก็ในประเทศจีนเรามีผู้ชมออนไลน์สตรีมมิ่งเนี่ยอยู่ล้านสี่แสนกว่าคนนะคะค่ะก็ที่ออนไลน์พร้อมกันล้านสี่แสนกว่าคน แล้วก็ เรามีห้าแสนกว่าคนที่รอชม live streaming ตั้งแต่สิบก่อนสิบนาทีก่อนเริ่มงานนะคะ
อืม
ค่ะ
พูดถึงสบู่นิดนึงค่ะทำไมต้องเป็นสบู่รังนกคะอ่า
สบู่รังนกเพราะว่าเราเห็นว่าเมื่อพูดถึงรังนกสำหรับ คนต่างชาติหรือว่าโดยเฉพาะคนจีนเนี่ยจะนึกถึงประเทศไทยก่อนนะคะว่ารังนกจะมาจากประเทศไทยแล้วก็การที่ดื่มรังนกหรือว่ารับประทานรังนกเพื่อบำรุงผิวพรรณเพื่อบำรุงร่างกายเนี่ยมีประวัติอันยาวนานของจีนมาตั้งแต่หลายร้อยปีที่แล้วนะคะก็คือตั้งแต่โบราณคดีของจีนเลยอะค่ะก็จะเห็นว่าทางบ้านของเศรษฐีบ้านคนเอ่อคนนายต่างๆนะคะก็เวลาอยากจะให้บำรุงอะไรก็จะมอบรังนกให้ให้ให้ดื่มรังนกไปนะคะแล้วก็เราก็อยากจะมีสกินแคร์ที่ผลิตจากผลิตภัณฑ์รังนกแล้วสามารถที่จะใช้ได้ทุกวันเพราะว่าเราก็เข้าใจว่ามีหลายๆคนนะคะโดยเฉพาะอาจจะวัยรุ่นเนี่ยก็คิดว่าตัวเองยังยังเด็กยังไม่ต้องแบบโดบบำรุงขนาดนั้นเนี่ยแต่ก็สบู่รังนกสามารถที่จะใช้ได้ทุกวันอยู่กับเราได้ทุกวันค่ะ
แล้วทำไมถึงต้องเป็นสองคนนี้คะ
ทั้งสองคนนี้ก็คือภาพลักษณ์กับ character ของทั้งสองคนนะคะก็เหมาะกับ คอนเซปต์ของทางแบรนด์ด้วยนะคะ POYD ของเราอันดับแรกก็คือพรีเมียมคือดูเป็นผู้ดีนะคะแล้วก็ทั้งสองคนก็ทั้งเป็นผู้ดีเป็นคนชายนะคะแล้วก็ผิวพรรณก็ดีแล้วสำหรับที่จะเป็นทุกเพศทุกวัยที่จะใช้ได้เพราะฉะนั้นน้องสองคนเนี่ยก็จะเหมาะสมมากค่ะแล้วก็โดยเฉพาะน้องสองคนเนี่ยผิวก็ดีมากด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อ่าเห็นว่าปีนี้พิเศษด้วยใช่ไหมคะเป็นการครบรอบสิบปีด้วย
ครบรอบสิบปีด้วย
ใช่ค่ะเป็นการครบรอบเอ่อไทยเจรไนกรุ๊ปเอ่อจำกัดมหาชนค่ะสิบปี ค่ะ
ความพิเศษมีเซอร์ไพรส์อะไรยังไงบ้างไหมคะ
ความพิเศษมีอะไรไหมครับ
เอ่อในปีนี้นะคะเราก็จะมีเปิดแคมเปญใหม่อยู่หลายตัวนะคะเพื่อเป็นการเอ่อถือว่าเป็นเป็นซีรีส์ในการฉลองครบรอบด้วยซึ่งหนึ่งในหนึ่งในนั้นก็คือจะเป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ปอยด้วยแล้วก็มีอีกหนึ่งโปรเจกต์ก็คือที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่แปดเมษายนคือการทำเอ่อ เอ็ม วี ร่วมกับทททการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวไทยสำหรับเอ่อภาษาจีนหรือว่าสำหรับให้กับทางตลาดจีนนะคะซึ่งก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ทางประเทศไทยจะมีเพลงโปรโมทการท่องเที่ยวที่เป็นภาคภาษาจีนออกมานะคะแล้วก็ในทำนองกับเนื้อเพลงเนี่ยก็จะผสมผสานกลิ่นอายของไทยของเอ่อเพลงลูกกรุงทั้งเอ่อพวกคำศัพท์ง่ายๆที่คนจีนจะรู้จัก เอ่อสำหรับภาษาไทยนะคะเราก็จะใส่เข้าไปในเนื้อเพลงด้วยซึ่งก็ได้รับประสบเอ่อประสบความสำเร็จมากเช่นเดียวกันนะคะก็ ถือว่าเป็นไวรัลในช่วงนี้เหมือนกันค่ะ
มีการวางแผนการตลาดยังไงบ้างคะแล้วก็มีการโปรโมทอะไรยังไงบ้างเอ่ย
เอ่อการวางแผนตลาดของปอยสกินใช่ไหมคะก็เราจะเริ่มต้นที่ทางออนไลน์นะคะแล้วก็เริ่มจากการทำการตลาดที่ที่ประเทศไทยก่อนนะคะแล้วก็เอ่อเราจะ เน้นว่าโปรโมทของไทยไปให้กับทางคนจีนนะคะของที่ดีที่สุดของไทยที่ดีที่สุดให้กับทางคนจีนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการเอ่อเปิดขายที่ออนไลน์ของประเทศจีนด้วยนะคะแต่ว่าในส่วนของออฟไลน์เนี่ยแต่ปัจจุบันเราก็จะมีเฉพาะในประเทศไทยก่อนค่ะ
อันนี้มาถามถึงฝั่งพรีเซนเตอร์บ้างค่ะพี่ซีค่ะนุนิวค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับการได้มาร่วมงานพรีเซนเตอร์นี้
อืม
รับเกียรติเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ปอยเนาะ
อืม
ครับ
โอ้
อ่ะพี่ซีก่อน
ยิ่งใหญ่มากครับไม่คิดว่าจัดยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ใช่ครับ รู้สึก
<laughs>
ยินดีมากๆเลยครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆด้วยตอนที่ก้าวเข้ามาในงานก็คืออื้อหืองานใหญ่มากๆเลยครับก็ต้อง
ใช่อืม
ขอบคุณทางพี่จีจี้ครับแล้วก็ทางแบรนด์ Poy Skin ด้วยครับที่ เลือกให้ผมกับเฮียมาเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
ค่ะเหมาะแล้วค่ะ
<laughs> รู้สึกเป็นเกียรติมากครับขอบคุณมาก
<laughs> ค่ะ
ตัดสินใจกันอยู่นานไหมเออตัดสินใจกันอยู่นานไหมคะในการตอบรับเหตุผลที่เราเลือกอ่ะโอเคตอบตกลงกับการเป็นพรีเซนเตอร์นี้
ไม่ได้ตัดสินใจนานแต่เราเขาเรียกว่าอะไรเราได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์อย่างที่บอกไปเราได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ลองใช้อย่างต่อเนื่องเรารู้สึกว่าเออมันดีละ
อืม
รู้สึกว่าก็ทางพี่ออฟเองหรือว่าทางลูกค้าก็คุยกันว่าเออน้องบอกว่าใช้ได้ใช้ดีอย่างเงี้ยเราเห็นแบบคุณภาพดีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า เออ ไป
<laughs>
ลุยกันอย่างนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็ยินดีมากๆครับ
โอเคฝากหน่อยค่ะอ่ะฝากผลิตภัณฑ์นิดนึงค่ะนุนิวค่ะซี
ครับก็ต้องฝาก Poy Skin ด้วยนะครับสบู่ครับผมก็เป็นสบู่ที่มีรังนกเป็นส่วนผสมนะครับก็เขาจะเป็นรังนกเกรดพรีเมียมเลยเขาจะสามารถใช้ล้างได้ทั้งตัวเลยครับทั้งมือทั้งใบหน้าแล้วก็ลำตัวด้วยครับก็จะเป็นการล้างแล้วก็บำรุงไปในตัวด้วยครับเพราะว่าเขามีรังนกอืมครับ
ใช่ครับผมอย่างที่บอกไปว่าส่วนผสมของรังนกคนไทยรู้จักดีอยู่แล้วเพราะว่ามีคุณภาพมากๆก็อยากให้ได้ลองใช้กันนะครับผมเป็นตัวกระตุ้นแบ่งเซลล์ผิวให้แบบผิวดีขึ้นและชอบตัวแบบกักเก็บความชุ่มชื้นของใบหน้ามันทำให้หน้าเราดูอ่อนวัยแล้วก็ยังมีสรรพคุณอย่างอื่นอีกมากมายนะครับผมก็อยากให้เปิดใจลองใช้ดูว่ามันดียังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เราก็ค่อนข้างมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเรานะคะรวมทั้งทั้งพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะว่า
ครับ
เราเชื่อมั่นว่าคนใช้ครั้งเดียวคนจะรู้สึกว่ามันดียังไงค่ะ
ชอบตรงที่ไม่แห้งตึงนะฮะ
<laughs> ใช่
กลิ่นหอมมากๆด้วยครับ
ค่ะ
<laughs> แต่กินไม่ได้นะครับ
<laughs> กินสบู่
<laughs> หอมหอม